เดี๋ยวให้คุณมะหนึ่งอ่านบทกวีขอเรียนเชิญค่ะ
នៅកន្លែងនេះមានប្រជាជនបានស្លាប់ ณที่นี้มีประชาชนได้ตกตาย ขบวนการอยุติธรรมจับ เยินจูนเตอกุก ขบวนการอยุติธรรมจับพวกเราไปขังคุก บากรอกาสังคมเสงี่ยมสงบสุขหากต้องการให้สังคมนี้สันติสุข เบิกทเวียคุก อ้อยบองอ่อนระบบยางตลบดินเปิดประตูคุกให้พี่น้องของเรากลับมา ขอคารวะ ผู้วายชน ขอยกย่องพี่น้องการอาสาทุกท่านด้วยความเคารพว่าพวกท่านผ่านมาได้อย่างสมเกียรติยศและศักดิ์ศรี ทุกทุกด่าน ต้านยัน เช้าจนรุ่ง เขาปิดกรุง ร้องเป็นทุ่งสังหาร การอาสา อุทิศชีพป้องไทยพาน โถมหัวใจ อภิบาลประชาชน การอาสาโถมชีวิตป้องไทยพานพวกเขาอภิบาลคนเสื้อแดง พี่น้องการอาสา พวกท่านจงจำไว้ณเวลานี้ คือวันเวลา ที่จะเรียกคืนเกียรติยศและศักดิ์ศรีให้ท่าน และจะต้องเรียกคืนเสรีภาพให้ท่านจะต้องปลดปล่อยตัวท่านออกมาจากที่คุมขัง เพราะพวกเรา ได้ผ่านการทุ่มเท เพราะพวกเรา ได้ผ่านการอุทิศชีวิตอุทิศชีวิต เพราะพวกเรา พลีชีพนี้เพื่อคนเสื้อแดง ผ่านคืนวัน วันวา ราชดำริ ผ่านสันติ วิธีท่า ราชประสงค์ ผ่านสารแดง ที่ยังเด่นดำรง ผ่านสวนลุม เลิกลุ่มหลงดงคนดี เลิกลุ่มหลงดงคนดี ผ่านเพลินจิต มิตรต้านยันวิทยุ ผ่านประตูน้ำเกือบเป็นประตูผี ผ่านประตูน้ำเกือบเป็นประตูผี ผ่านรางน้ำกลางวงล้อมเขาอ้อมตี ผ่านบทขยี้ไปจนถึงสามเหลี่ยมดินแดง ผ่านคลองเตย บ่อนไก่ คนใจสู้ เผายางรถ พรางศัตรู หลังเลือดแห้ง เหมือนเป็ดไก่ หมูหมา มันฆ่าแกง ไม้ไผ่ทุ่งแทงไม่ถึง เทพซาตาน วัดปทุม วัดปทุมคุ้มเป็นอภัยเขต พุทธสังเวช ไม่พ้น กระสุนสังหาร ผู้สั่งฆ่า ช่างต่ำช้า ช่างสามาน ธรรมสถานร่ำร้องกอง ระงมปืน เสียหลายศพ เราจึงได้ รู้เดียงสา เสียหลายปี ผ่านมากว่าจะตื่น เสียศรัทธาโสมม เมื่อวานซืน ที่สุดเรา ร้อนกันยืนกล้าเป็นตาย เลือดเคยหลั่ง แห้งกรัง เปียกหยดน้ำตา เราพบหน้า ไม่ใช่เพื่อร้องไห้ เรามารวม กันเพื่อ หลอมดวงใจ สร้างฟ้าใหม่ ด้วยมหาชน คนเสื้อแดง
พี่น้องคะ เรา คงไม่ลืมนะคะราชประสงค์ที่นี่มีคนตายแต่สองปีผ่านไปแล้วเรายังเอาฆาตกรมาลงโทษไม่ได้ จะปรองดองก็ได้คนผิดต้องติดคุกผู้บริสุทธิ์ต้องถูกปล่อยตัว ที่นี่มีนักโทษการเมือง ที่นี่มีนักโทษการเมืองพร้อมกันค่ะที่นี่มีนักโทษการเมือง ปทุมวัน ราชประสงค์ ราชประสงค์ราชดำริ ประตูน้ำ ปทุมวัน อังรีดูนัง ชิดลม เพลินจิต ศาลากลางอุบล ศาลากลางอุดร ศาลากลางมุกดาหาร ศาลากลางมหาสารคาม ศาลากลางขอนแก่น ศาลากลางเชียงใหม่ ทุกทุกที่มีนักโทษการเมือง วิงวอนรัฐบาลนะคะเอาพวกเราออกจากคุก เอาพวกเราออกจากคุกปล่อยนักโทษการเมือง คืนความยุติธรรมให้กับคนตายคืนอิสรภาพให้กับคนเป็น พี่น้องคะ เราถูกกระชับเวลามากเลยนะคะเหมือนถูกกระชับพื้นที่นะตอนนี้เราถูกกระชับเวลานะคะแต่เรายังไม่จบค่ะเราขอร้องเพลงของพวกเรานะคะคนที่ร้องเป็นร้องเพลงค่ะความไม่เป็นธรรมค่ะช่วยกันร้องค่ะปล่อยนักโทษการเมืองค่ะ หนึ่ง สองสาม เป็นธรรม ยังไม่เป็นธรรม สังคมอยู่ได้อย่างไร อาศัยแรงแรงไฟ โอ้น้องเมืองไทย ใหญ่ไม่มีกฎเกณฑ์ ขาวเป็นดำ อายุติธรรมมากมายหลายเหตุให้เห็น ใช่ประชุม ประหัตประหารของเวร ประชาลำเค็ญ เพราะไรเกณฑ์ปฏิบัติ เมื่อไม่มีความเป็นธรรม สามัคคี ย่อมไม่มีมา ดังฟ้าฟ้าไร้ดวงดารา อาณา มืดมัวทั่วไทย ความเป็นธรรม จะต้องเป็นธรรม คำจุนชาติไว้ ทั่วอาณา บ้านเมืองของไทย จดจำใส่ใจ ให้มีความยุติธรรม ขอบคุณมากนะคะพี่น้องนะคะเราถูกกระชับพื้นที่กันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
เสียงปรบมือดังให้กับอาจารย์ตุ้มอาจารย์หวานไม่หนึ่งนาทีนะครับเนื่องจากว่าเราใกล้จะเคารพธงชาตินะครับเราชนชาติไทยถึงแม้ว่าวันนี้เราจะมาร่วม